หวังกินตลาดโลก 25 เรื่องสุดปัง ZEEKR 9X หรูสุดใหญ่สุดของค่ายวิ่งไกลกว่า 1,000 โล ชาร์จไวจัดแค่ 9 นาที ไทยมีลุ้น ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ หลายคนคงรู้จักแบรนด์ ZEEKR แบรนด์พรีเมียมในเครือจีลี่ผู้ถือหุ้นใหญ่ของทาง Volvo ที่ไม่นานมานี้ได้มีการเปิดตัวรถ SUV เรือธงรุ่นใหม่ที่ทั้งใหญ่แข็งและแรงอย่าง ZEEKR 9X พกขุมพลังมามากกว่า 1,400 แรงม้า จนผมเริ่มงงแล้วแหละว่านี่มันรถ SUV หรือซุปเปอร์คาร์กันแน่นะ แถมให้ความหรูหราเทียบเท่ารถ Rolls Royce ที่ขายราคาเป็น 30 ล้าน แต่เจ้าคันนี้ราคาแค่จี๊ดเดียวคลิปนี้ที่สุดจะพาไปส่อง 5 เรื่องสุดปังกันว่าเจ้า ZEEKR 9X คันนี้จะว้าวสักแค่ไหน พร้อมคาดการราคาถ้าได้ขายในไทยอีกเช่นเคย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกกับขุมพลังตู้แรง ถึงคันจะใหญ่ขนาดนี้แต่บอกเลยว่าแรงกว่าซุปเปอร์คาร์บางรุ่นซะอีก มาพร้อมขุมพลัง PHEV Plug-in Hybrid รุ่นแรกของ ZEEKR ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์ 2 ลิตรเทอร์โบกำลังสูงสุดถึง 279 แรงม้าทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้าถึง 3 ตัว 1 ตัวจะเป็นเครื่องผลิตไฟชาร์จเข้าแบตกำลังสูงสุด 197 แรงม้า สามารถปั่นไฟเข้าแบตได้ 30-80% ในเวลา 90 นาที ส่วนมอเตอร์ที่เหลือจะทำหน้าที่ส่งกำลังให้กำลังรวมสูงสุดถึง 1,401 แรงม้า ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ในเวลาเพียง 3.1 วินาที ความเร็วสูงสุด 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ZEEKR ยังบอกอีกว่าขุมพลังนี้เทียบเท่าเครื่อง V12 มากถึง 3 ตัวแม่เล่นใหญ่ซะจริงๆเลยนะครับแบตเตอรี่ใช้สถาปัตยกรรมล่าสุด 900 โวลต์ จับคู่กับแบตจาก CATL ขนาด 70 กิโลวัตต์อาววิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุดถึง 380 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ของจีน รองรับการชาร์จไฟระดับ 6C ชาร์จแบตจาก 30-80% ในเวลาเพียง 9 นาทีเท่านั้น ZEEKR ยังเคลมไว้อีกว่าต่อให้เป็นรถ PHEV แต่ยังชาร์จไฟไวกว่ารถไฟฟ้า 99% ที่ขายอยู่ทั่วโลกกันเลยนะ เรื่องที่ 2 มิติตัวรถกว้างใหญ่ช่วงล่างจัดเต็ม ZEEKR 9X ถือว่าเป็นรถ SUV แบบ Full Size ขนาดไม่ธรรมดา ยาว 5.239 เมตร กว้าง 2.029 เมตร สูง 1.819 ระยะฐานล้อยาว 3.169 เมตร หากเอามาเทียบกับคู่แข่งอย่าง BYD Yangwang U8 พบว่าเจ้า 9X จะเล็กกว่าเล็กน้อย สั้นกว่า 8 เซน แคบกว่า 2.1 เซน เตี้ยกว่า 11.1 เซน แต่ระยะฐานล้อยาวกว่าถึง 11.9 เซนติเมตรช่วงล่างก็จัดเต็มใช้ระบบถุงลม Dual Chamber เสริมด้วยโช้ค CCD แบบ Dual Valve ช่วยให้ทั้งนุ่มหนึบและลุยได้ในคันเดียวกัน ปรับระดับความสูงได้ต่างกันถึง 11 เซนติเมตร จะโหลดเตี้ยขับในเมืองหรือยกสูงลุยทางออฟโรดก็ไม่มีปัญหา Ground Clearance สูงสุดถึง 28.8 เซน น้องๆรถกระบะออฟโรดกันไปเลย ก่อนที่เราจะพาไปชมเรื่องเด็ดของเจ้า ZEEKR 9X พร้อมคาดการราคากันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องที่ 3 ดีไซน์ภายนอกสวยหรู แม่ตัวรถใหญ่ขนาดนี้เราลองมาดูดีไซน์กันบ้างดีกว่า ต้องบอกว่าเขาบึกบึนแต่ดูแพง โดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ได้แรงบันดาลใจมาจากพระราชวังโบราณ ไฟหน้าแบบแมทริกซ์พร้อมการตกแต่งแบบ Horizon Star Diamond เหมือนหมู่ดาวระยิบระยับดุจเพชรล้านดวง ด้านล่างมีช่องดักอากาศเปิดปิดอัตโนมัติ ฝากระโปรงหน้าดีไซน์แบบ clamshell มีพื้นที่ขนาดใหญ่ถึง 2.15 ตารางเมตร เป็นกระจังหน้าแบบชิ้นเดียวไร้รอยต่อท่อเต็มผืนกันไปเลย ดีไซน์ด้านข้างผสานกับหลังคาแบบ Fly Bridge Arch ตั้งแต่เสาดีท้ายรถไล่จนมาถึงหน้ารถ จะเห็นว่ามีเส้นโค้งรูปตัว C พาดยาวแบบชิ้นเดียว คล้ายกับสะพานเดินเรือยอชต์หรูไม่ธรรมดาจริงๆ ประตูหลังของรุ่นนี้กว้างกว่า 1.2 เมตร แถมยังเปิดออกได้กว้างสุดๆ กว่า 80 องศา เทียบเท่ารถตู้ MPV กันไปเลย และมาพร้อมล้ออลลอยขนาด 22 นิ้วเบิ่มๆ ขัดเงาราวกับกระจก ดูเผินๆคิดว่าล้อไมบัคเหมือนกันนะเนี่ยต่อกันที่ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายแบบ Panoramic Star Diamond ประกอบจากชิ้นงานเจียระไนถึง 42,242 ชิ้น สะท้อนแสงวิบวับราวกับทางช้างเผือก พร้อมโลโก้ ZEEKR สีทองปัดเงา พร้อมฝาท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าแบบแยกเป็น 2 ส่วน ภายนอกจัดมาให้แบบสุดจริงๆครับคันนี้ เรื่องที่ 4 ดีไซน์ภายในสุด glam ภายนอกว่าสุดจัดแล้วเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่า ให้ความหรูหราขั้นสุดติดตั้งเบาะ 6 ที่นั่ง และคาดว่าจะมีรุ่นเบาะ 4 ที่นั่งที่ให้ความหรูขึ้นไปอีกเปิดตัวมาในอนาคต แต่เสียดายที่ทาง ZEEKR 9X ยังไม่เปิดเผยข้อมูลภายในแบบละเอียด ซึ่งต่างประเทศคาดการณ์ว่าตัวรถน่าจะมาพร้อมกับพวงมาลัย 3 ก้านทรง D-shape หุ้มด้วยวัสดุหนังเหมือนกันกับ ZEEKR 7X พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชัน จอมาตรวัดดิจิตอลขนาด 13.02 นิ้ว และจอ Head Up Display ขนาดใหญ่ ด้านข้างประตูจะมีปุ่มปรับเบาะแบบไฟฟ้า พร้อมระบบเป่าลมเย็นอุ่นร้อนทั้งคู่หน้า คอนโซลกลางโดดเด่นด้วยจอแบบสัมผัสขนาดเบิ่ม 16 นิ้ว รันด้วยระบบปฏิบัติการ ZEEKR OS เวอร์ชันล่าสุด ถัดมาด้านล่างจะมีปุ่มกดจริงๆ มาให้พอหอมปากหอมคอ พร้อมกับช่องชาร์จไร้สายและปุ่มปรับระดับเสียง เบาะแถว 2 สำหรับผู้บอเป็นแบบ captain seat มีที่รองขาปรับไฟฟ้าและโหมด Zero Gravity พร้อมระบบเป่าลมเย็นและนวดแบบจัดเต็ม ยังมีหน้าจอความบันเทิงตรงกลางขนาด 16 นิ้วเพิ่มเติมมาให้ ด้านข้างประตูมีม่านไฟฟ้าสำหรับที่นั่งแถว 2 แถว 3 และท้ายรถ เพิ่มความเป็นส่วนตัวขึ้นไปอีก มองไปด้านบนจะมีหลังคา panoramic sunroof ขนาดใหญ่แบบเปิดได้พร้อมม่านเปิดปิดด้วยไฟฟ้า ขยับมาที่เบาะแถว 3 เป็นแบบปรับเอนได้แบบไฟฟ้าทั้งสองข้างแยกซ้ายขวา พร้อมระบบเป่าลม พับได้แบบ 50-50 และเพิ่มความสุนทรีในการขับด้วยไฟ ambient light ตกแต่งห้องโดยสารรอบคัน เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 5 โครงสร้างสุดแกร่งระบบช่วยขับล้ำสุดในคลาส แค่ความหรูยังไม่พอวัสดุของรถเขาบอกว่ายังใช้ตัวถังแกร่งที่สุดในกลุ่มรถ SUV อย่างเหล็กกล้าแรงดึงสูงและอลูมิเนียมรวมกันกว่า 91% ตัวถังรับแรงบิดได้ถึง 41,600 นิวตันเมตรแม่นี่มันโครงสร้างรถถังหรือเปล่าเนี่ย เขาบอกว่าทนการพลิกคว่ำได้สบาย ส่วนหลังคาใช้ชิ้นส่วนเหล็กร้อนดัดขึ้นรูปชิ้นเดียว รองรับน้ำหนักได้ 4.2 เท่าของน้ำหนักรถ เทียบเท่ารถบรรทุก 10 ตันมาทับทั้งคันก็ยังไม่ยุบ ส่วนการขับขี่มีระบบแชสซีที่ช่วยควบคุมรถเวลาเจอลมปะทะด้านข้างแบบแรงๆที่หลายคนน่าจะเคยเจอบนทางด่วน รถจะไม่ส่ายเหมือนโดนลมผลัก เพราะ AI จะชดเชยแรงลมให้อัตโนมัติ และมั่นใจได้ว่าเจ้า 9X คันนี้สามารถลุยได้ทุกสภาพถนน ทดสอบมาแล้วทั้งภูเขาหิมะดินลูกรังกรวดทางชัน หรือแม้กระทั่งที่ที่ออกซิเจนน้อย เขาบอกว่าไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึง แต่ไม่รู้ว่าคนจะขาดอากาศไปซะก่อนหรือเปล่านะครับ ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มขั้นสุดคิดเผื่อทุกสถานการณ์มีระบบใหม่ที่ชื่อว่า Side Collision Protection ถ้ามีแรงกระแทกจากด้านข้าง ตัวรถจะยกด้านนั้นขึ้นอัตโนมัติ พร้อมใช้โครงสร้างพิเศษช่วยลดความเสียหายจากการชนได้ถึง 27% นอกจากนี้ยังมีการทดสอบแบบโหดสุดๆ ให้ล้อสองข้างระเบิดขณะตัวรถขับที่ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถยังควบคุมได้ไม่เสียหลัก แสดงให้เห็นเลยว่า AI ในแชสซีควบคุมได้แม่นยำ และยังมีระบบ Safety อย่าง Crash Box ป้องกันเครื่องยนต์ทะลุเข้าไปในห้องโดยสารเวลาเกิดอุบัติเหตุ และป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรอีกด้วย เบื้องหลังความล้ำนี้เขาใช้ชิป AI ถึง 4 ตัว ประมวลผลด้วยชิป Snapdragon 8295 แรงถึง 1,400 TOPS รองรับระบบขับขี่อัตโนมัติระดับเลเวล 3 พร้อมชี่ฮั่น Smart Drive ที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา มีการอัปเดต OTA Over the Air ไปแล้วถึง 13 ครั้ง เก่งขึ้นทุกเดือน ขับในเมืองก็คล่องทางไกลก็แม่น ที่จอดแคบก็เข้าจอดเองได้ ไม่ต้องใช้แผนที่ก็หาเส้นทางออกได้เองด้วย Mapless Navigation มี AI คอยวิเคราะห์สถานการณ์สดๆ ตรวจจับคนตีความสัญลักษณ์ไฟจราจร ตรวจจับมุมอับ และเบรกเองถ้าคาดการณ์ว่าจะมีเหตุเกิดขึ้น ตัวรถมีเรดาร์ให้มาถึง 4 ตัวรอบคัน ครอบคลุมพื้นที่กว่า 1,000 ตารางเมตร มีกล้อง 13 ตัว เรดาร์ 4D ไมโครโฟน 6 ตัว รวมทั้งหมดกว่า 43 ชิ้น ในการตรวจจับระบบความปลอดภัยรอบคัน พร้อมมีระบบตรวจสอบกันเองแบบคู่ขนาน ถ้าระบบใดระบบหนึ่งพลาด ก็จะมีอีกระบบช่วยแก้ไขทันที ความปลอดภัยมีสำรองซ้อนกันถึง 8 ชั้น จะเยอะไปไหนครับพี่น้อง จากที่เล่าเรื่องดีไซน์ออปชันและความล้ำของตัวรถมาทั้งหมด หลายคนก็คิดว่าราคาอาจจะเล่นใหญ่ตามไปด้วยหรือเปล่านะ ต้องบอกว่าเจ้า ZEEKR 9X ยังไม่ประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่สื่อต่างประเทศหลายสำนักคาดการณ์กันว่า จะเริ่มที่ประมาณ 600,000 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 2,700,000 บาทในจีน หากเอามาเทียบกันกับ ZEEKR X สเปคในจีนที่ใกล้เคียงกับที่ขายในบ้านเรา ที่ไทยจะขายแพงกว่าประมาณ 75% หากเอาสัดส่วนเดียวกันนี้มาคาดการณ์ราคา ZEEKR 9X ถ้าจะได้ขายในไทย น่าจะเริ่มที่ประมาณ 4,800,000 บาท แม่ราคานี้คุณผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้าง แต่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเพียงแค่คาดการณ์ราคาเท่านั้น และหากเทียบกันกับสัดส่วนราคาของ ZEEKR X ช่วงสุดท้ายก็จัดโปรแรง เพราะฉะนั้นอาจจะราคาต่ำกว่านี้อีกก็ได้นะครับ ZEEKR 9X ถือว่าเป็นรถที่สมกับเป็นรุ่นเรือธงจริงๆ จัดเต็มทั้งโครงสร้างแข็งแกร่งและระบบความปลอดภัย แถมรถยังแรงแบบไม่น่าเชื่อว่าเป็นรถ SUV ไซส์ใหญ่ พร้อมระบบการชาร์จไฟที่เคลมว่าเร็วกว่ารถไฟฟ้าทั่วไปถึง 99% และให้ความหรูเทียบชั้นกับ Rolls-Royce ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าเยอะ คุณผู้ชมอยากให้ ZEEKR 9X คันนี้ขายในไทยไหมและขายที่ราคาเท่าไหร่ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดข่าวรถสำคัญพร้อมรีวิวรถใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ